สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยายวาดพามา ชมบรรยากาศ มาจอบเบิ้ง ปลาเบิ้งนกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งปลา นกก็กำลังสิมากินปลาคือกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาถ่ายเอา แอบมาจ้อง นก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  นกสิมาแอบกินปลาพี่น้อง มันสิมาจอบกินปลานกตัวนี้ เดี๋ยวสิมาถ่ายปลาพอพอนก แอบถ่ายพี่น้องแอบถ่าย แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายแล้วก็สิกินปลาแล้ว จ้องจ้องไปพี่น้องแอบแอบแอบ สิบินหนีบ่คันเห็นในบาด เดี๋ยวสิมาถ่ายปลามาพ้อนก สวยงามขนาดเลยพี่น้อง สวยขนาดเลยเขายืน เขาสิมาจ้องกินปลาตัวน้อยนะพี่น้องเนาะแต่มีแต่ปลาตัวใหญ่ ว่าแอบถ่ายแอบถ่าย เดี๋ยว ค่อยๆอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา ค่อยๆอ้อมมานั่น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 เห็นไหมว่าแล้วเห็นไหมว่าแล้ว เห็นไหมว่าแล้วพี่น้อง เห็นไหมว่าแล้วกินปลาแล้วนะบาน ย่านเยวาดซ้ำบาน ย่านเยวาดซ้ำพี่น้อง สวยงามขนาดได้ยืนแต่งานอยู่พี่น้อง ยายวาดเขามาไกลบ่ได้พี่น้องเลยเขาสิเขาสิบินหนี ยายวาดสิมาถ่ายปลาพอดีมาเจอนก สวยงามกำลังจ้องสิกินปลาอยู่กับพี่น้องยายวาดก็เลยถ่ายเพิ่นกันให้มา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมามามา สวยสวยสวย มามาจะมามา กินเลยยายวาดเลย กินเลยค่ะ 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 เอากลับไปแล้วพี่น้องเห็นยายวาดกลับไปแล้วกลับไปแล้วพี่น้องไม่กินซ้ำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปใส่หน้าบานไปใส่หน้าบาน ไปใส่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  ไปใส่หน้าบาน ไม่ยอมกินเลยพี่น้อง ย่านนี้วาดด้วยนี่ย่านนี้วาด ไปแล้วแอบไปแล้วพี่ ยืนผมไม่ได้กินปลาสั่น บ่ได้กินปลาซ้ำไปยืนอยู่คนบ้าน ถ้าย่านบ่ได้กินปลาสั่นพี่น้อง ย่านนี้วาดแล้วก็ได้ลงปลาย่านนี้วาดย่างไปหา ยายวาดสิมาแอบถ่ายเอาปลาว่าสั่น พอดีมาพอนก เลยถ่ายเอาเพิ่นซะก่อน มาไปใกล้ๆ ทีนี้บอกพี่น้อง มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆแล้วเด้อ อย่าหนีเด้ออ้าวอ้าวอ้าว กล้องก็ได้ มือเนาะพี่น้องเนาะ สวยขนาดเลยค่ะ พี่น้องมาชมนก สวยงามกับยายวาดค่ะพี่น้อง นกกระย่างขาวบ่พี่น้องนี่ ที่ลงมากินปลา พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องนกหลายขนาดเด้อที่บุญ จอบไปกินปลากัน จอบไปกินปลาหน่อยกันค่ะพี่น้อง น่ะน่ะน่ะ พยาบาลมาตั้งแต่แอบหนีค่ะพี่น้อง แอบหนียายวาดไปแล้วไปแล้วพี่น้องหนีแล้ว กล้องอาจจะบ่นิ่งแล้วค่ะเด้อพี่น้องยายวาดถือเอาค่ะ สวยงามสวยงาม เจ้านกกระยางเอาไปแล้วพี่น้องไปแล้ว บ่กินปลาให้โชว์เลยบ่กินปลาโชว์เลย ข้าย่านยายวาดเด้อนี่ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว หนียายวาดแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่มาชมคลิปให้ยายวาด คลิปนี้ยายวาดจะขอลงเท่านี้เด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคนทุกการรับชม พามาตามซองเจ้านกกระย่างตัวนี้ว่าสิกินปลาบ่เพิ่นเห็นยายวาดเพิ่นก็ย่านเนาะค่ะเนาะย่านเพิ่นก็เลยย่างหนีย่างหนียายวาดไปเรื่อยๆ ย่านคนซะแล้วย่านคนมากวนเพิ่นซะแล้วก็เลยบ่ได้พี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว จากยายวาดไปยืนอยู่พุ่นแล้วพี่น้องยืนแต่งานอย่างสวยงามเลยเด้ พุ่นน่ะ เออกล้องก็ได้ ฮะ พุ่นน่ะ ยืนจุยเลยบ่าเนี่ยโอ้ยสวยงามสวยงามท่าเด้ยืนท่างามแท้ๆแต่ว่าบ่ได้กินปลาย่านยายวาดพี่น้อง ย่านยายวาดย่านยายวาดเลยอดเลย ขอบคุญขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อที่มาชมคลิปให้ยายวาดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะยายวาดพามาชมนกค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ